สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คราวนี้ OkPk สิบเจ็ด Channel จะพามาถัก ห้า เหลี่ยม pentagon นะคะ ซึ่งอันนี้จะใช้ดับเบิล crochet ในการถัก ส่วนตัวเกสรหรือว่าที่อยู่ด้านในเนี่ย เราจะใช้เป็น half double crochet ซึ่งเจ้าตัวการคำนวณนะคะ อันนี้จะเป็น ห้า แฉกใช่ไหม เราก็คำนวณไปนะคะ ตรงรอบวงเราอยากได้ ห้า แฉกแบบไหน ห้า สี่ ยี่สิบ เราก็เริ่มจำนวนวงกลมไป ยี่สิบ ครั้ง ถ้าอยากได้แบบเล็กนะคะ ก็ ห้า สามสิบห้า นะคะ ก็ข้างในนี้ก็เริ่ม สิบห้า หลักนะ แต่ตัวอย่างนี้เราเริ่มที่ ยี่สิบ หลักนะ เอ่อ เอส DC นะคะนะ เราก็จะเริ่มกันที่ ยี่สิบ หลักนะคะ เราก็เริ่มกันที่ตัว half double crochet ลงที่ห่วงนะคะ อันนี้ตัวแรกนะ เราก็ทำ half double crochet ไปนะคะ แล้วถ้ากลัวลืมก็เอา marker กัดไว้ อืม <laughs> เวลาเราจะพูดนะ <laughs> นกก็จะส่งเสียงนะ เออ อะ ธรรมชาติสไตล์มากเลย อ่า นี่นะคะ ลำดับที่สองนะ ลำดับที่สาม อ่า ทำให้ครบยี่สิบ เมื่อได้ยี่สิบหลักเรียบร้อย เราก็รูดมาจะเป็นรูตรงกลางด้วยนะคะ เพราะว่าความหนาของเจ้าตัว อ่า ดับเบิล อ่า half double crochet ที่เราทำมา ยี่สิบ หลักนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการปิดในช่วงของหลักแรกนะคะ ทำ C นะ นี่แบบนี้ค่ะ ขึ้นสามโซ่ หนึ่ง สอง สาม เพื่อเป็นหลักแรกของ ดับเบิล crochet แล้วเราก็จะถักไปอีกสามหลักนะคะ ดับเบิล crochet หนึ่ง ตามหลักเลยนะคะ ก็จะเป็นสี่หลัก ดับเบิล crochet นะ คราวนี้เราก็จะทำเป็นมุม จะคั่นด้วยสองโซ่นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ถักลงไปสี่หลัก ดับเบิล crochet นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งมุมแล้วนะคะ แล้วเราก็จะทำตาม step นี้ไปจนได้ทั้งหมดห้ามุมนะคะ นะ ก็เหมือนเดิมเลยนี่นะคะ มุมที่ห้าเราก็ทำการเชื่อมปิดรอบวงนะคะ อันนี้เราก็จะทำ C ลงไปนะ แล้วคราวนี้เราจะเริ่มรอบใหม่นะคะ ปกติจะขึ้นสามโซ่นะ ตรงนี้นะคะ แต่ว่าทีนี้เราจะไม่ขึ้นสามโซ่ แล้วเราก็จะปิดแบบใหม่นะคะ เราจะเอาห่วงไว้เยอะนิดนึงนะคะแล้วก็ปลดเข็มออกมาสอดเข็มไปที่ตัวหลักแรกนะของโซ่ตัวนี้นะคะแล้วก็เอาตัวห่วงเข้าไปด้านหลังแบบนี้นะคะทีนี้เราจะปลดเข็มออกมาห่วงนะพยายามนิดนึงเดี๋ยวจะหลุดนะคะคราวนี้เราก็สอดเข้าไปที่เดิมนะคะ ตรงหลักโซ่บนของหลักแรก เกี่ยวเส้นไหมดึงลอดออกมา แล้วก็กลับไปสอดเอาห่วงที่เราปล่อยไว้เมื่อกี้ แล้วก็เกี่ยวเส้นไหมดึงลอดมานะได้แบบนี้นะคะนะช่วงรอยต่อก็จะสูงขึ้นเป็นชั้นเดียวกันนะคะนะตรงมาเลยนะแล้วก็สองโซ่ที่สองโซ่ที่สามนะนับแบบนี้นะคะ เอาล่ะคราวนี้ก็ทำเหมือนเดิมตรงนี้นะคะเราจะไปตามหลักเลยนะคะ นี่รอบนี้ก็ถักตามหลัก แล้วก็เวลาที่จะขยายรอบวงจะไปขยายกันตรงที่ตัวโซ่นะคะช่วงโซ่เราจะทำสองนี่นะ ตรงนี้จะเป็นมุมนะคะเราก็จะเพิ่มไปเป็นสอง ดับเบิล crochet แล้วก็คั่นด้วยสองโซ่สอง ดับเบิล crochet ลงที่ตัวมุมเหมือนเดิมนะคะอันนี้ อันนี้จะเป็นการขยายรอบวงแล้วนะคะอ่ะถ้าชั้นถัดๆไปก็ทำเหมือนกันก็คือขยายแค่ช่วงที่เป็นมุมนะคะส่วนตัวอื่นตามหลักเลยนะ อันนี้ก็ถักตามหลักไปได้เลยนะคะนะอย่างตัวอย่างตัวสีเหลืองนี้เราทำแค่หนึ่งสองสามสามแถวนะถ้าอยากได้แถวที่สี่ก็ตัวนี้นะจะเพิ่มตรงช่วงมุมนะคะขึ้นไปเป็นสอง DC สองโซ่และสอง DC นะเขาก็จะขยายความกว้างออกมาอีกนะคะอ่าอันนี้ก็ถักตามสเต็ปได้เลยนะอ่าเสียง <laughs> เสียงธรรมชาติมากเลย มีทั้งเงียบและไม่เงียบนะคะก็ขออภัยด้วย อันนี้ก็เป็นมุมนะคะนะเราก็จะถักขั้นด้วยสองโซ่ตามสเต็ปไปเลยนะคะแล้วก็ทำซ้ำจนรอบเลยนะคะและตอนนี้ก็ครบรอบแล้วนะคะทำการปิดรอบวงอันนี้ก็สิ้นสุดแถวก็ทำ ซี ได้เลยนะคะแล้วก็ตัดเส้นไหมออกนะคะ แล้วถ้าถนัดในการเก็บขอบ ด้วยใช้จก crochet ก็ได้นะคะนะอันเล็กเบอร์เล็กนะข้ามหนึ่งหลักมาตรงนี้นะคะ นี่สอดเอาเข็ม ควักเอาเส้นไหมไปด้านหลังนะคะนี่นะแบบนี้นะคะ แล้วก็ซ่อนเส้นไหมไปคราวนี้เราต้องใช้เข็มเอ่อเข็มสอยแล้วล่ะเพราะว่าเส้นมันเล็กนะก็เก็บไปนะคะอ่าก็เสร็จเรียบร้อยนะวิธีถักแบบนี้นะคะ 5เหลี่ยม pentagon แบบนี้นะคะ ถ้าจะเพิ่มแถวก็ลองขึ้นเหมือนเดิมนะคะเหมือนที่เราขึ้นแบบใหม่ให้ดูนะคะอ่ะโอเคยังไงก็เป็นกำลังใจกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ OkPk เจ็ดสิบเจ็ด Channel เป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ